รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห ไม่นี่ยังไม่ถึง200กิโลเลยครับ วันนี้จะมาใส่ของแต่งแล้วนะครับ CRF 300L ครับ 2023 นะครับ ออกศูนย์ เมื่อ วาน นะโอ้โห นี่ครับเดิมๆนะครับ เดิมๆก็แถมการ์ดแฮนด์มาให้ เจ้าเลไม่ชอบครับ เปลี่ยนใหม่ แฮนด์ก็ไม่ชอบครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน เอา ท่อครับ รูท่อติดเดียวครับ300แต่รูท่อเท่านิ้วโป้งมือเนี่ย ขอบหลังให้มานะครับ ยาง120 80นะครับ ขอบ18นะข้างหลัง ขอบหน้านะฮะ ให้มา 80/100 ขอบ21นะโช้คหัวกลับ ใหญ่เลยทีเดียวเท่าแขนเลย โอเค เดี๋ยว เขาจะโมอะไรนั้นเดี๋ยว ลองไปดูกันนะครับ อันนี้แฮนด์ครับแฮนด์ อันนี้ท่อครับ
ครับไป
ชุดนี้1,000 กว่าบาท
ครับกัดแข้งครับ
กรุณาบันทึกวีโอ
เป็นไงครับ รถวิ่งกี่โลแล้วเนี่ย100 กว่าโล120 กิโลครับ มา ถอดของเดิมออกแล้วครับวันนี้ ดูถ้าโปรแกรมน่าจะเยอะนะ <laughs> 120 โลครับ โอ้โห ใจมากเลย ถอดท่อครับ ท้าย แฮนด์ การ์ดนะ การ์ดแข้งการ์ดเครื่องไม่มี ก็ซื้อมาใส่เอง นะ120 โล ใจรักมากๆครับผม สุดจริงๆ 140,000ขาดอีกไม่กี่ร้อย150,000นะ
149,000
149,000 เอาครับใส่จุดลดเสียงแล้วลองอีกทีครับผม นะ
เดิมอ่ะ เบาเดิม
เบาลง
ลากนะ
เกือบเสร็จแล้วครับสำหรับ CRF ป้ายแดงคันนี้นะ มาปุ๊บแล้วก็ถอดแฮนด์เดิมทิ้งไปเลย แล้วก็ใส่การ์ดแฮนด์นะครับ ใส่เป็นแฮนด์โต
ติด
กันเครื่องนะครับ
คือเรา
แล้วก็
อีจ้าโร
เหล็กท้ายนะครับ แล้วก็พิเศษสุดท่อนะครับ โอ้โห นี่เจ้าของรถ ใจสุดๆนะครับ รถป้ายแดงวิ่ง 120 กิโลเมตรแท้
เอาเนี่ย ยืนเจ้าไปเจ๊อ่ะ
นะครับ สวยใสเลยครับคันนี้รถปี 23 ครับ
ล็อกที่ห้อง
เรียบร้อย
นอนอยู่ก่อนเปิดไฟ
สำหรับ
ไม่ติด
รถเดิมๆนะแปลงโฉมภายใน
ติด
5 ชั่วโมง เรียบร้อยครับ ชุดแต่งก็10,000 กว่าบาทครับ รอบคันยังไม่ครบนะ นี่แค่มีท่อมีกระเป๋า แหลก กันแข้งแฮนด์การ์ดแฮนด์นะครับ ประมาณนี้